พระพิศาลศึกษากร สุดใจยโสธโร พระพิศาลศึกษากร สุดใจยโสธโร ปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดศรีโพมาลัย เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี และผู้จัดการโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทอง ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานปกครองคณะสงฆ์ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสหลายวัด เช่น วัดพระยาธรรม วัดธรรมโพสี วัดประทุมบูชา และวัดศรีโพมาลัย รวมทั้งได้เป็นเจ้าคณะอำเภอศรีมหาโพธิ์และเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบัน โดยได้ดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และงานสาธารณสงเคราะห์แก่ประชาชนอย่างเข้มแข็งตลอดมา เช่น การสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าผ่านกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดปราจีนบุรี และกิจกรรมข้าราชการเยี่ยมเยียนหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นต้น ผลงานสำคัญที่พระพิศาลศึกษากรได้ทุ่มเทไว้มากที่สุดคือด้านการศึกษา โดยได้เสียสละแรงกาย สติปัญญา ตลอดจนกำลังทรัพย์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทอง ในตำแหน่งผู้จัดการอย่างเต็มที่นานกว่า 35 ปี เริ่มตั้งแต่ปรับปรุงอาคารสถานที่อย่างจริงจัง ก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 62 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นหลังแรก ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 6 ปี จากนั้นเป็นผู้นำก่อสร้างอาคารเรียนถาวรต่อมาอีก 3 หลัง สร้างอาคารศูนย์กีฬาโดมอเนกประสงค์ ซื้อที่ดินขยายโรงเรียนรวม 20 ไร่ จัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย ติดเครื่องปรับอากาศห้องเรียน และกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารโรงอาหารกับอาคารเรียนอนุบาลหลังใหม่ โดยอาคารทุกหลังท่านจะควบคุมก่อสร้างด้วยตนเอง ทำให้เป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานการศึกษาต่างๆอย่างกว้างขวาง จากจำนวนนักเรียน 1,470 คน เมื่อวันเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียนในปีพุทธศักราช 2526 ได้เพิ่มขึ้นทุกปี จนมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 5,540 คน คณะครู 256 คน ในปีพุทธศักราช 2561 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงรับโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองไว้ในพระราชูปถัมภ์ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2554 เป็นต้นมา พระพิศาลศึกษากร สุดใจยโสธโล ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาถึง3สมัย เพราะได้สร้างผลงานสำคัญไว้มาก เช่น การริเริ่มกองทุนสงเคราะห์ครู กลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดเป็นต้น รวมทั้งได้รับการประกาศเกียรติคุณจากองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประเภทการศึกษาสงเคราะห์ เข้ารับเสาเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับโล่เกียรติคุณจากสำนักเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะวัดดีเด่น ด้านการจัดโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม คัดเลือกโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทอง ให้เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่น ได้รับเกียรติบัตรในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ต่อกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับโล่เกียรติคุณในฐานะผู้สนับสนุนและส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่น รวมทั้งได้รับรางวัลเสาอโศก ผู้นำศีลธรรมในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และได้รับโล่เกียรติคุณในฐานะเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นต้น พระพิศาลศึกษากร สุดใจยโสธโล จึงเป็นพระมหาเถระผู้ถึงพร้อมด้วยผลงานดีเด่น ทั้งในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการจัดการด้านการศึกษา